น่ารักไหมฉันวาดเองนะ
คุณควรจะรอให้ผมชมก่อนนะ
อืม ไม่เป็นไรฉันไม่ถือ เป็นหนึ่งจะบอกว่ามาตา เป็นโรคร้ายใช่ปะ โอ้ฉันเป็นอะไรอะ ขอเอาลูกหมามานอนที่บ้านนะ
ไม่ได้
งั้นฉันไปนอนบ้านคุณก็ได้นะ
จีบชัวร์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 
อย่าพูดแบบนี้อีกนะคะ เดี๋ยวมาตาเชื่อแล้วผีมันผลัก ว้าวโอ๊ย
คุณเพิ่งกินกล้วยกับนมไปยังไม่จุกอีกเหรอ
รู้แล้วมันยังไม่หิวไงอย่าเล่นกันสิข้าวต้ม ฮัลโหล
ไม่ต้องโบกมือให้มันก็ได้
คุยกับเค้กไง
แค่ลดอาหารเย็นอาทิตย์เดียวมาตาไม่ตายหรอก
ถ้าพรุ่งนี้อ่ะ คุณหาฉันไม่เจอ แปลว่าฉันหิวตายไปแล้วนะ ก็ที่มาตาไปเรียนทำเค้กเนี่ยก็เพราะว่า โป๊ะเลย
นั่งนิ่งๆอย่าเลิกลักล่ะ
หมายถึงฉันหรือหมา
คุณนั่นแหละ
ฉันจะรับเลี้ยงเจ้าลูกหมาเอง
แล้วผมอะ
ฉันก็รับเลี้ยงคุณได้นะเป็นหนึ่ง มาตากลัวไม่ได้เจอ
กลัวไม่ได้เจอเป็นหนึ่งอะไรลูก
กลัวไม่ได้เจอเจ้าหมาค่ะ